ยญหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆประกอบด้วยนะครับเหรียญนะครับสยามรัฐนะครับหนึ่งสตังค์นะครับ หนึ่งสตังค์นะครับหนึ่งเหรียญนะครับใส่กันไปก่อนเลยนะครับนี่ครับเงินสยามรัฐโบราณนะครับตั้งแต่พศนะครับสองสี่เจ็ดแปดแต่พศคศอะไรประมาณเนี้ยก็คือจะจะคละนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้มานั่งเลือกอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับห้าสตังค์นะครับห้าสตังค์สยามรัฐนะครับตั้งแต่พศนะครับ สองสี่อะไรเนาะสองสี่หกหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลือกนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ สองสี่เจ็ดแปดนะครับเกือบจะร้อยปีกันแล้วนะครับแต่ทั้งหมดนี้เลยนะครับตั้งแต่พศสองห้าศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้าตังค์แบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับห้าสิบสตางค์สองห้าศูนย์ศูนย์ที่ อ่าขีดตรงพอพานอย่างเงี้ยขีดตรงพอพานอย่างนี้นะครับ นี่นะครับใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็เหรียญนะครับโบราณนะครับสองห้าศูนย์ห้าตาแผ่นดินแบบนี้เลยนะครับอ่าทั้งหมดนี้นะครับหกเหรียญนี้นะครับร้อยเดียวครับพร้อมจะส่งแล้วครับเพื่อนๆพร้อมเดินทางนะครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ